นี่คือเจส ทิฟฟานี่และลิฟ กำลังมาเล่นกันหลังเลิกเรียน ลิฟและเจสเล่นเกมกันอยู่ ลิฟเล่นได้เก่งมาก เธอเก่งจริงๆ โอ้ ใครมาเคาะประตูเนี่ย ลิฟรอใครอยู่เหรอ มาดูกันว่านั่นคือใครอะ ไปดูกัน ไม่เห็นมีใครเลย ลิฟนั่นกล่องอะไรอะ ไม่รู้สิ ดูสวยจัง เอามาข้างในดีกว่า เราคงได้รับของขวัญแน่ๆ มาดูกัน ได้แล้ว ว้าว มันคือมงกุฎสวยมากเลย ฉันอยากลองใส่เดี๋ยวนี้เลยอะ โอ้โห ใครกันนะส่งมงกุฎมาให้พวกเธอ ว้าว สาวๆเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอเนี่ย เธอกลายเป็นนางฟ้าตัวจริงไปแล้ว เจส คือมรกต ทิฟฟานี่ ทับทิม ลิฟ คือเพชร พวกเธอสวยมากเลย มาดูกันว่าจะเป็นไงต่อ ตื่นเถอะทุกคน นาฬิกาปลุกเสียงดังแล้ว หมายความว่าถึงเวลาไปโรงเรียน ทิฟฟานี่ไม่ชอบตื่นเช้าแต่ว่าเธอก็ต้องตื่น โอ้ย หัวกระแทกเลยอะ ช่างเถอะ มีอะไรบ้างเนี่ย ก็ไม่เลวนะ เปลี่ยนชุดกัน เฮ้ย ฉันลืมอะไรบางอย่างอะเออใช่แล้ว มงกุฎของฉัน ฉันจะใส่มันด้วย มันทั้งสวยและก็มีพลังวิเศษด้วย โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะไฟไหม้กันเหรอ หนีเร็ว ต้องแบบนี้สิ ฉันชอบชุดแบบนี้มากกว่า และแน่นอนต้องมีกระเป๋าคู่ใจ ไปโรงเรียนได้แล้ว ว้าว ฉันดูเก๋มากเลย โอ้ กระเป๋าใบเนี้ย ไม่เอาดีกว่า ฉันจะแปลงโฉมให้มันใหม่ ต้องแบบนี้สิ เจ๋งเลย โอ้หวัดดีทิฟฟานี่ เธอเอาอะไรมาเหรอ ว้าว กระเป๋าใบใหม่ของเธอน่ารักจัง โอ้ นั่นลิฟต์นี่นะ ไงจ๊ะสาวๆ ฉันพร้อมไปโรงเรียนแล้ว ไปโรงเรียนกันเถอะ ลูกบาสเกตบอลเหรอ เอาไปทำไมอะ อืม อ๋อ ใช่แล้ว ฉันมีไอเดีย ทำให้มันดีขึ้นนิดหน่อย เป็นไงล่ะบาสเกตบอลลูกเนี้ย ไม่แย่แล้วใช่ไหมะ เอาล่ะ เรามีเวลาไม่มาก ไปโรงเรียนกันเถอะ อ่ะฮะ ไปกันเลย และตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียน อยากรู้ว่าเพื่อนร่วมชั้นของสาวๆจำพวกเธอได้ไหม เพราะพวกเธอดูเปลี่ยนไปมาก โอ้ นี่ไงสาวๆมาแล้ว ทุกคนตกใจกับลุคใหม่ของพวกเขา พวกเขากลายเป็นสาวสวยและฮอตที่สุดในโรงเรียน ทุกคนอยากเป็นเพื่อนกับพวกเธอแล้วตอนนี้ สวัสดีจ้า ฮะ นั่นเจสนี่นะฉันรักเธอมากเลยเธอเคยสวยแต่ว่าตอนนี้สวยยิ่งกว่าเดิม โอ้โหเธอขยิบตาให้ฉันด้วยน่ารักจัง สุดยอดเลย หยุดนะ สาวๆมาโรงเรียนแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย รีบไปเรียนคณิตเดี๋ยวนี้เลย ได้ยินไหม และพวกเธอมัวทำอะไรอยู่รีบเข้าห้องเรียนเดี๋ยวนี้ ไม่เรียนกันเลยสักนิดเด็กพวกนี้นี่นะค่อยยังชั่วหน่อย เงียบเงียบ เรียนกันเงียบเงียบ เราจะเริ่มเรียนกันแล้ว พวกเธอคงคิดไม่ออกใช่ไหมเอาล่ะเรามีข้อสอบทุกคนพร้อมใช่ไหม หวังว่าทุกคนจะพร้อม และนี่คือเกรดสุดท้ายของเทอมนี้ งั้นก็มาเริ่มกันเลย พวกเธอมีเวลา ทั้งหมด ห้าสิบนาทีเท่านั้น แล้วก็จับเวลาได้ ฮะทำยังไงดีอะฉันยังไม่พร้อมเลย จะแก้โจทย์ได้ยังไงอ๋อครูมีข้อสอบพร้อมเฉลยอยู่บนโต๊ะ ฉันต้องการคำตอบ เอาล่ะฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะขโมยคำตอบของครู ฉันจะสร้างประตูมิติ เอาล่ะทีนี้ก็หยิบมันเลยหวังว่าครูจะไม่เห็นนะ อุ๊ปส์ นี่มันหมายความว่ายังไงอ่ามีคนเล่นโกงนี่นะ งั้นก็ทิฟฟานี่เธอได้ F ทันทีเพราะว่าโกงเอานี่ไปเลย อะไรนะไม่มันเกิดขึ้นได้ยังไงสาวๆฉันสอบตก โอ๊ย แย่ที่สุดเลย ฉันจะทำยังไงดี ไม่รู้อะไรเลยต้องคิดต้องคิดโอ้คำตอบ ครูต้องไม่ให้ฉันแน่ๆ อ๋อไอเดีย ฉันมีลูกบาสนี่นะฉันจะใช้มันเบี่ยงเบนความสนใจของครูมันสว่างสดใสจนตาพลาก อะไรนะแสงจ้าซะเหลือเกิน ครูมองไม่เห็นเลยนะต้องใส่แว่นกันแดด ใครทำแบบนี้เนี่ย มีปาร์ตี้กันหรือไงเราสอบกันอยู่นะ เฮ้ย ลิฟอยู่ไหน ลิฟ นั่นไง เธอพยายามขโมยคำตอบของข้อสอบ เอานี่ไปเลยสอบตกเธอได้เกรด F เหมือนกันกลับไปนั่งที่ได้แล้ว ตอนนี้ลิฟก็สอบตกเหมือนกันฉันจะสอบตกไม่ได้นะฉันต้องทำอะไรสักอย่างทำยังไงดีฉันไม่รู้อะไรเลยจะแก้โจทย์ได้ยังไงเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว ฉันต้องสอบตกแน่ๆ เฮ้ยเจสนี่คำตอบ อ๋อแดนนี่ไหนคือผู้ช่วยชีวิตของฉันขอบคุณสำหรับคำตอบนะนี่แหละที่ฉันต้องการน่ารักจังเขาวาดรูปให้ด้วยอ๋อ นี่มันอะไร คำตอบแดนนี่เหรอ งั้นแดนนี่ก็ได้ F
Hmm.
ข้ออย่างชั่ว ทีนี้ก็ไม่ต้องตรวจข้อสอบแล้ว เฮ้ยเธอใจร้ายจังเลยฉันจะสอนบทเรียนให้ครู ต้องใช้เวทมนต์สักหน่อย ปล่อยให้ของเสียลงไปที่ครูนี่แน่ เพราะว่าครูใจร้ายเหมือน toxic เธอทำอะไรลงไปเนี่ย ครูเปื้อนไปหมดแล้วนี่มันน่าขยะแขยงมาก เฮ้ย ทุกคนโดนกักบริเวณเดี๋ยวนี้ ทุกคนเลย ใครเป็นคนทำสารภาพมา พวกเธอหัวเราะเยาะครูทำไมเนี่ยหยุดนะ เป็นบทเรียนที่ดีมากจะได้รู้ว่าอย่าใจร้ายกับเราขอบคุณขอบคุณ เอาละไม่มีข้อสอบแล้ว ไม่มีสอบก็ไม่ต้องสอบตก ทีนี้ก็ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วนะทุกคนไปกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเจสเธอเจ๋งมากเลยขอบคุณที่ปกป้องพวกเรา ใครกอดกันนะไปสนุกกันเถอะเจสเราต้องการเธอ โอ้ก็ได้ ทุกคนมุงอะไรอยู่เนี่ยว้าว เชียร์ลีดเดอร์นี่นะ สาวๆพวกเธออยากลองดูไหมนี่เป็นโอกาสที่ดีในการพิสูจน์ตัวเองรีบมาลองกันเลยพวกเธอทำได้หยิบปอมปอมขึ้นมาแล้วก็ไปเลย เออก็ได้มาลองกันฉันเต้นได้อยู่แล้วฉันก็ชอบเหมือนกันมันง่ายมากยูฮู ใช่ ฉันก็จะลองว้าวไม่ยากอย่างที่คิดเลยสนุกจังฮ่าสุดยอด โอ้มงกุฎของเจสหลุดไปแล้วอยู่ที่บนหัวแดนนี่ตอนนี้เขากลายเป็นหนุ่มที่เจ๋งที่สุดในโรงเรียนแต่เจสกลับมาเป็นเด็กเนิร์ดเหมือนเดิมและเธอกำลังอารมณ์เสีย อะไรอะ เจสอย่าร้องไห้นะเจสเอามงกุฎของเธอคืนไป มันเหมาะกับเธอมากกว่าเธอคือเจ้าหญิงของฉัน จริงเหรอขอบคุณนะแดนนี่ เธอเก่งที่สุดเลย ทำไมเขาถึงกอดเจสล่ะฉันก็ชอบเธอเหมือนกันนะ ทุกอย่างจบลงอย่างสวยงามความรักชนะทุกสิ่ง สุดยอดพวกเธอดูเข้ากันได้ดีจริงๆ โอ้แซมหวัดดี ทำไมนายดูใจร้ายจังมีอะไรเหรออย่าต่อยฉันนะ เลิกยุ่งกับเจส ฉันชอบเธอเข้าใจไหม ก็อะไรขึ้นนะ อย่าแตะต้องแดนนี่ของฉันนะ แซม ฉันจะสอนบทเรียนให้นาย อย่าทำร้ายคนรักของฉัน จะได้รู้ไว้ไปให้พ้นเลย อย่าให้ฉันเจอนายอีกนะ
Wow.
โหเจส เธอจัดการเขาได้ดีมาก เธอนี่น่าเหลือเชื่องั้นฉันจะไปส่งบ้านนะได้สิ ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะบาย